สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาตัดกิ่งส้มโอกันนะคะ ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามของแท้นะคะ จากสวนเราอยู่ที่บ้านแสงวิมานนะคะ ตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เอกลักษณ์ของส้มโอทับทิมสยามนะคะ เนื้อข้างในจะเป็นสีแดง เนื้อหวานนุ่มนะคะ สารกุ้งจะตัวเล็กนะคะ แล้วก็เปลือกของมันนะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ เปลือกมีขนนุ่มเป็นกำมะหยี่นะคะ เป็นทรงหัวจุกค่ะ ตัวนี้เป็นต้องการของตลาดมากนะคะ จะขายดีกว่าส้มโอพันธุ์อื่นมากเลยค่ะ ราคาก็ตกอยู่ที่ลูกละ ถ้าเขาขายปลีกก็ 250 350 นะคะ อยู่ที่ประมาณนั้นนะคะ ก็ต้นพันธุ์ของเรามีเป็นกิ่งตอนแบบนี้นะคะ คือกิ่งพันธุ์แท้แน่นอนนะคะ ไม่กลายพันธุ์แน่นอน รับประกัน 100% เลยค่ะ กิ่งตอนจะให้ผลดกมากนะคะ แล้วก็ต้นจะโตเร็ว ระบบรากจะอยู่หน้าดินนะคะ จะให้ผลไวมากนะคะ อายุต้น 1 ปีครึ่งถึง 2 ปีก็ให้ผลผลิตแล้ว กิ่งตอนของเรานะคะ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 80 เซนขึ้นไปนะคะ จนถึง 1 เมตร 1 เมตรกว่านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามของแท้นะคะ จากปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ส่งตรงจากสวนนะคะ ก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์ 0808901517 นะคะ หรือจะทักไลน์ 0808901517 ค่ะ จะเป็น ไลน์ ID ก็ 0808901517 นะคะ
2 3 4 5 6 8 10 11 2 3 4 5 10 12 11 19 10 11 2 3 4 5 6 7 8 10 11.
โอเค50นะคะวันนี้ ใครจะใช้รีบทักเลยนะคะรากงอกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ทยอยตัดเรื่อยๆนะคะ รากเขียวแล้วนะคะ รากแก่ค่ะ ดูได้ค่ะ กิ่งสวยทั้งหมดเลยนะคะแปลงนี้นะคะ ใครจะใช้รีบเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะต้นนะคะ จะมีขนเป็นกำมะหยี่นะคะ ค่ะ ไป เดี๋ยวมดไม้สองคนมดมด